Hi สวัสดีค่ะ เรามาเราเป็นหัวข้อแบบสุ่ม เราทำแบบฉลากไว้ เพราะว่าเราดูของพี่นาย ของที่เขาเป็นโหราศาสตร์นะคะ เขาดูดวงหลายอย่าง เราดูในคลิปคลิปหนึ่งพี่พี่เขาเคยแบบพูดว่าถ้าจะทำคอนเทนต์ให้แบบ อ่าให้ทำแบบนี้แล้วก็จบลง หมายถึงหยิบขึ้นมาว่าวันนี้ได้หัวข้ออะไร วันนี้เป็น ถ้าคุณเหนื่อยลองหันมาทำห้าสิ่งนี้ เป็นการด้นสดเลยนะ เราจะด้นสดว่าทำห้าสิ่งนี้ทำอะไรถ้าเหนื่อยนะ เหนื่อยขั้นตอนแรกถ้าเหนื่อยจากการทำงานเราแนะนำให้ นอน ง่ายๆเลยนอนพัก แต่ถ้าเหนื่อยจากการเล่นโทรศัพท์ให้ไปทำอะไรที่มันใช้แรง ออกกำลังกาย หรืออะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับโทรศัพท์ คือบอดเดินทำเดินก็ได้ อยู่หลังบ้านก็ได้ เอ่อ ทำเล่นกับเพื่อนก็ได้ เล่นกีฬาก็ได้ หรือไม่ก็อยู่กับธรรมชาติก็ได้ ไป อะไรก็ได้อะที่มัน ทำให้แบบ พลังงาน รู้สึกว่าคุณลองไป search ดูว่าเออทำยังไงให้รู้สึกว่ามีพลังงานมากขึ้น อ่านหนังสือไหม อะไรไหมที่มันรู้สึกว่าเออมันไม่เหนื่อยจากเหมือนจากการเล่นโทรศัพท์เนาะสองอย่างแหละอ่ะขั้นตอนแรกคืออะไร ขั้นตอนแรกคือให้นอน ถ้าเหนื่อย ถ้าเหนื่อยจากการ ถ้าเหนื่อยเอาใหม่ ถ้าเหนื่อยจากการ ทำงานให้นอน ถ้าเหนื่อยจากการเล่นโทรศัพท์ ให้ หาเวลาทำอย่างอื่นที่ไม่ไม่เกี่ยวกับโทรศัพท์เลย ที่มันรู้สึกว่าทำแล้วมีความสุข เออ ไปหาอ่านพวกหนังสือที่มันแบบ เออทำยังไงให้มีความสุขอะไรประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็ลอง search ก็ได้แบบ แล้วก็ไปลองทำมาเนาะง่ายๆ ข้อที่สามคือถ้าเหนื่อยจากผู้คนก็ให้อยู่กับตัวเอง นั่งสมาธิง่ายๆ ลองอยู่กับตัวเอง อ่านหนังสือก็ได้ จดบันทึกก็ได้ ทำอะไรก็ได้ที่อยู่กับตัวเองเงียบๆสัก ห้าถึงสิบ นาทีในแต่ละวัน หรือถ้าใครแบบนานๆหน่อย สามสิบ นาที หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงก็ได้ หรือแบบถ้าใครรู้สึกว่าเวลาส่วนตัวเนี่ยแบบใช้ไปกับการทำงานมากหรืออะไรก็ตาม ให้ลองอยู่กับตัวเองบ้าง ส่วนวิธีที่สี่ก็น่าจะเป็น เอ่ม ถ้าเหนื่อยเหรอ ให้ไปอาบน้ำ หาย อาบน้ำแล้วก็ดูแลผิวพรรณ อันนี้ดูดี ห้าก็น่าจะเป็นการ อ่า การ กิน กินอาหารที่มีประโยชน์ กินผักผลไม้ก็ได้ แต่ถ้าถ้าเราพูดถึงผักผลไม้ก็น่าจะเป็นพวกส้ม แตงโม อะไรที่มันกินแล้วสดชื่นอะ มะพร้าว เออ อะไรที่มันเป็นของจากธรรมชาติ มันก็ได้ มัน มันมันมันอะไรที่มันกินได้อะเออนั่นแหละแล้วก็มันฝรั่งไหมหรือแบบมันฝรั่งบดแบบบดก็ได้เออ แล้วก็แล้วแต่เลยว่าจะกินอะไรอะเรามา recap ง่ายๆว่ามันถ้าเราเหนื่อยลองทำห้าสิ่งนี้ห้าสิ่งนี้คืออะไรถ้าเหนื่อยจากการงานให้นอนถ้าเหนื่อยจาก โทรศัพท์หรือแบบรู้สึกว่าขี้เกียจอะ ให้หาอะไรทำที่ไม่เกี่ยวกับโทรศัพท์เลยเป็นการออกกำลังกายนั่งสมาธิเอ้ยไม่ใช่สิเป็นการออกกำลังกายเป็นการทำอะไรที่ไม่เกี่ยวกับโทรศัพท์เลยอะ อ่านหนังสือทำอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่า รู้สึกมีความสุขทำอะไรที่คุณรักแล้วรู้สึกมีความสุขนั่นแหละ อันที่สาม อันที่สามอะไรนะ อันที่สามถ้าเหนื่อยให้ อยู่เออถ้าเหนื่อยจากผู้คนให้อยู่กับตัวตัวคนเดียวคือแบบอยู่กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นห้านาทีสามสิบนาทีสองชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงแล้วแต่เลยต่อมาเป็นการพักที่แบบ สี่ใช่ไหม สี่ อาบน้ำใช่ถ้าอาบน้ำชำระร่างกายนี่ใช่ต่อไปอันที่ห้าก็น่าจะเป็น อืม แป๊บนึงนะ อันที่ห้าก็เป็นการกินใช่กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ บ๊ายบาย